สวัสดีค่ะ มาพบกับครูพี่นิวนะคะ คนสุดท้ายของในเรื่องนี้นะคะ ก็คือการลำเลียงสารในร่างกายของมนุษย์นั่นเองค่ะ โอเค พี่คือคนสุดท้ายเนาะของบทนี้นะคะ แต่เราจะมาทวนกันก่อนว่าก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง และก็กับใครไปบ้างนั่นเองนะคะ โอเค เรามาเจอกับคนแรกเลยเนาะ เปิดคลิปมาแน่นอนเจอใคร ครูพี่สตาร์ ต่อมาคือใคร ครูพี่ฝน ต่อมาคือครูพี่พิมพ์ ครูพี่แก้ม แล้วก็ครูพี่อิงนะคะ แล้วก็เป็นครูพี่นิวคนสุดท้ายค่ะ ครูพี่สตาร์เขาทำเรื่องอะไรนะ เขาสอนเรื่องอะไรนะ เรื่องหัวใจใช่ไหม องค์ประกอบของหัวใจมีอะไรบ้าง ทำหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะ ต่อไปคือคนที่สองครูพี่ฝนเนาะ ครูพี่ฝนเขาสอนเรื่องการไหลเวียนของเลือดใช่ไหมในร่างกายว่าเข้าตรงไหนบ้าง ออกตรงไหนบ้าง ทำยังไงบ้าง อะไรแบบนี้ใช่ไหม โอเค ต่อไปคนที่สามครูพี่พิมพ์นะคะ ครูพี่พิมพ์นี่เขาสอนเรื่องหลอดเลือดเนาะ หลอดเลือด องค์ประกอบของหลอดเลือดในร่างกายเนี่ยมีหลอดเลือดอะไรบ้าง แน่นอนเรารู้ว่ามีเวน มีเลือดดำ มีเลือดแดงอะไรก็ว่ากันไป โอเค ส่วนคนที่สี่คือครูพี่แก้ม ครูพี่แก้มเขาสอนองค์ประกอบของหลอดเลือดเนาะว่ามีชั้นไหนบ้าง แต่ละชั้นทำหน้าที่อะไรบ้างนั่นเองนะคะ ต่อไปคือคนที่ห้าครูพี่หญิง ครูพี่หญิงนี่เพิ่งสอนไปหยกๆกันเมื่อกี้เลยใช่ไหมก็คือเรื่องเลือดนั่นเองนะคะ เลือดมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ในเลือดเนี่ยแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่ามีพลาสมาแน่นอน 1 มีอะไรอีกเกล็ดเลือด เม็ดเลือดแดงใช่ไหม โอเค เข้าเรื่องของพี่เลยดีกว่า เรื่องของพี่นะคะก็คือที่จะสอนในวันนี้ก็คือการให้เลือดและการรับเลือดของหมู่เลือดเนาะ การจัดระบบของหมู่เลือดในร่างกายของคนเรานั่นเองนะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยเนาะ พี่รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งใจเรียนในคลิปนี้ ทุกคนจะไม่แบบทุกคนจะสามารถทิ้งมันไปได้เลย แล้วก็ไปอีก2เรื่องข้างหน้าดีกว่า เพราะว่าอีก2เรื่องข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดหน่อย เพราะว่ามันคือระบบเนาะ แล้วพอมันเป็นระบบแล้วมันดันมีภาษาอังกฤษขึ้นมาอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเป็นคำเฉพาะตรงนั้น มันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ พี่ก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะ กลับไปทวนความรู้กันนิดนึงเนาะ ข้อก่อนที่จะมาคลิปพี่ก็ได้ หรือไม่ก็ดูคลิปพี่ก่อนเลย แล้วก็ค่อยไปทวนตรงนู้นกันนะคะ โอเค เรื่องของพี่นะคะก็คือการให้และรับเลือดเนาะของหมู่เลือด เราจะมาพูดกันว่าหมู่เลือดเนี่ยเราจะจำแนกยังไงกันบ้าง โอเค หมู่เลือดนะคะ การจัดจำแนกของหมู่เลือดเนี่ยเขาจะจัดจำแนกตามแอนติเจน ซึ่งเป็นไกลโคโปรตีนบนผิวเซลล์เม็ดเลือดแดงนั่นเองนะคะ และในพลาสมาเนี่ยจะมีแอนติบอดีอยู่ ซึ่งจะตรงข้ามกับแอนติเจนของตัวเองเสมอนะคะ ซึ่งเสมอเขียนผิดด้วยเนาะ ก็ไปแก้กันได้นะคะ โอเค ระบบหมู่เลือดเนี่ย ระบบสำคัญเนี่ยมีกันอยู่2เรื่องนะคะ ก็คือ ABO เนาะ แล้วก็ RH ABO นี่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า มันคืออะไรเนาะ แล้วก็ พี่รู้ว่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่าในร่างกายของเราจะมีการแบ่งเป็นกลุ่มเลือดเนาะ เราก็น่าจะรู้กันแล้วว่ากลุ่มเลือดของเรามีเลือดอะไร อย่างพี่นะคะ พี่เป็นคนกลุ่มเลือด O เนาะ พี่ๆอีก5คนที่ผ่านมานะคะ ก็กลุ่มเลือด O เหมือนกัน ยกเว้นพี่หญิงคนเดียวที่เป็น B คือถ้าใครไม่ทราบนี่ก็สามารถแบบไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลดูได้ recheck ตัวเองเนาะ เพราะว่า มันก็จะเกี่ยวข้องไปกับการให้และรับเลือด ของหมู่เลือดเหมือนกัน โอเค เรามาเรื่องของเราต่อนะคะ โอเค ต่อไปเราจะเริ่มหมู่เลือดแรกเลยก็คือระบบเลือด ABO นะคะ หมู่เลือดระบบ ABO เนี่ยจะจำแนกโดยอาศัยลักษณะของแอนติเจน A หรือ B นะคะ บนผิวเม็ดเลือดแดงอ่ะแอนติเจนอยู่ไหนนะ คือไกลโคโปรตีนใช่ไหมที่อยู่บนผิวของเม็ดเลือดแดงนะคะ และแอนติบอดีอยู่ในนั้นนะเมื่อกี้ อยู่ในพลาสมานั่นเองนะคะ จะจำแนกเหมือนกันเลย คือแอนติบอดี A และ B นะคะ ที่อยู่ในน้ำเลือดเนาะก็คือพลาสมาเรามาดูตารางฝั่งซ้ายมือกันก่อนนะคะว่ามันคืออะไร ตารางฝั่งซ้ายมือนะคะ เราจะเห็นได้ว่ากรุ๊ป A เนาะเขาจะมีแบบ เหมือนบนผิวเม็ดเลือดอะเขาจะมีแบบ มีแท่งแล้วก็มีกลมๆอยู่ข้างในนะคะ เป็นแบบรอบเลยใช่ไหม สิ่งนั้นนะคะเขาเรียกว่า A แอนติเจนนะคะแอนติเจนคืออะไรนะแอนติเจนคืออะไร คือไกลโคโปรตีนที่อยู่บนผิวของเซลล์เม็ดเลือด A เซลล์เม็ดเลือดนั้นใช่ไหมโอเค ฉะนั้นกลมๆนี้ที่เราเห็นนะคะก็คือแอนติเจนนั่นเอง ส่วนในกลุ่มเลือด B เนี่ยเขามีแอนติบอดีคือเป็นตัว B เป็นแอนติบอดี B นะคะ ก็คือตัวนี้ โอเค ต่อไปในกลุ่ม B นะคะกลุ่ม B ของเราก็จะเห็นใช่ไหมว่ามันจะมีแท่งเหมือนกัน แล้วก็แต่จะมีจนเป็นแบบ สี่เหลี่ยมนิดหน่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เป็นรูปเหมือนเพชรๆใช่ไหม เขาคือ แอนติเจน B นั่นเอง ที่อยู่บนผิวของเซลล์เม็ดเลือด B นะคะ และแอนติเจน B เนี่ยเขามีแอนติบอดีที่เป็นแอนติบอดี A อยู่ภายในตรงนั้นนะคะ ส่วนกลุ่มเลือด AB นะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าเขาจะมีทั้งสองอันเลย มีทั้งวงกลมเลย แล้วก็มีทั้งสี่เหลี่ยมที่เป็นรูปเพชรเลย ก็คือเขามีทั้ง A แล้วก็ B คือแอนติเจนที่อยู่บนผิวของเขาค่ะ ถามว่าแอนติบอดีมีไหมไม่มีตัวนี้ไม่มีแอนติบอดีนะคะ ส่วนกรุ๊ป O เนาะ กรุ๊ป O จะเห็นได้ว่าบนผิวเขาจะมีแบบขีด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 ใช่ไหมแต่เขาไม่มีข้างบนใช่ไหมเขาไม่มีวงกลมหรือสี่เหลี่ยมแสดงว่าเขาไม่มีอะไรแสดงว่าเขาไม่มีแอนติเจนที่อยู่บนผิวเม็ดเลือดกรุ๊ป O นะคะส่วนเขาเนี่ย จะมีแอนติบอดีก็คือจะมีแอนติบอดีตัว A แล้วก็ตัว B อยู่ในเซลล์นะคะโอเค จริงๆเรื่องนี้มันจำง่ายมากเลยเนาะก็คือเราจำว่าแอนติเจนเนี่ยก็คือตรงกับกรุ๊ปของตัวเองเลย ยกเว้นกรุ๊ป O ที่จะไม่มีส่วนแอนติบอดีก็จำว่า มันจะไม่ใช่กรุ๊ปของตัวเองแน่นอน A ก็จะเป็น B B ก็จะเป็น A ส่วน AB ก็จะไม่มีส่วน O ก็จะมีทั้ง A และ B อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะ คือพี่ว่าถ้าจำสักอันนึงสองอันก็น่าจะจำอันหนึ่งได้แล้วนะคะ โอเค อ่ะเรามาดูกันต่อว่า ตารางของเราเนี่ยการให้เลือดและการรับเลือดของ4โลหิตเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะก็คือตารางเริ่มที่ตารางฝั่งซ้ายเนาะโอเค เรารู้กันอยู่แล้วแหละว่า เขาให้และรับเลือดยังไงแต่วันนี้เราจะมารีเช็คกันอีกรอบนะคะว่าความคิดของเรานั้นถูกต้องหรือไม่โอเคต่อไป หมู่เลือดเนาะหมู่เลือด A นะคะการให้ของเขาเนี่ยก็จะมีให้ได้ทั้ง A แล้วก็ AB เลยแต่การรับของเขาเนี่ยเขาจะรับได้แค่ A กับ O นะคะ ต่อไปหมู่โลหิต B เขาจะให้ได้ B แล้วก็ AB แต่เขาจะรับเลือดได้แค่ B กับ O ส่วนหมู่โลหิต AB เนี่ยเขาให้ได้แค่ AB แต่เขาสามารถรับได้ทุกหมู่เลย และหมู่โลหิตสุดท้ายหมู่โลหิต O การให้ของเขาเนี่ยให้ได้ทุกหมู่เลยค่ะทุกคน แต่ว่าการรับของเขาเนี่ยเขารับได้แค่ของตัวเองก็คือ O นั่นเอง โอเค พี่ว่าเราน่าจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมเขาถึงจัดการให้และการรับมาเป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าการให้และการรับมาเป็นอย่างนี้แล้วทำไมถึงรู้เราว่า ฉันให้นี่ได้แต่ฉันให้นี่ไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็คือเขาจะมองจากแอนติเจนกับแอนติบอดีนั่นเองเรามาดูสไลด์ถัดไปก่อนนะคะก็คือการตรวจสอบของหมู่เลือดเนาะ ก็คือการตรวจสอบของหมู่เลือดเนี่ยเราจะดูจากการทำปฏิกิริยาระหว่างแอนติเจนกับแอนติบอดีถ้าสมมติว่าแอนติเจนกับแอนติบอดีเนี่ยมันดันตรงกันเม็ดเลือดนะคะที่จะมาก่อนเนี่ยจะทำให้มีน้ำหนักมากขึ้นเนาะวงกลมเลย นี่สำคัญมาก จะทำให้เลือดอะตกตะกอนได้แล้วก็อาจจะเกิดการเสียชีวิตได้นะคะก็คือเราจะมองแอนติเจนกับแอนติบอดีเนาะถ้ามันตรงกันคือคุณตุยได้อะไรอย่างนี้เนาะ เขา ก็กลับไปดูตารางข้างบนที่เราแบ่งกันให้ดูเนาะว่าแอนติเจน B แอนติเจน A มีอะไรบ้าง กรุ๊ปไหนมีบ้างกรุ๊ปไหนไม่มีบ้างเราก็มาดูกันว่าเฮ้ยกรุ๊ปไหนที่แบบถ้าสมมติว่าเราฉันได้ตรงกับสมมติพี่กรุ๊ป O พี่กรุ๊ป A อย่างนี้ใช่ไหมพี่ดันไป รับเลือดจากกรุ๊ป B มาซึ่งแอนติบอดีของพี่อะคือ B แล้วกรุ๊ป B อ่ะมันมีแอนติเจนเป็น B เหมือนกัน พอมันดันตรงกันปุ๊บ เลือดก็จะมาเกาะกัน ทำให้มีน้ำหนักมากขึ้น ก็อาจจะทำให้เกิดการตกตะกอนและก็เสียชีวิตได้นั่นเองนะคะ เราก็จะดูกันตรงนี้เนาะ โอเค ถ้าสมมติว่าอุ้ยฉันได้รับแบบเลือดผิดมา ถ้าร่างกายเนี่ยได้รับเลือดผิดมา มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างแรกนะ เราจะเกิดไข้หนาวสั่นขึ้นมา อันนี้คือไม่ใช่ไข้ที่แบบอยู่ดีๆก็เป็นนะ เธอต้องไปรับเลือดอะไรสักอย่างมาก่อน เธอต้องไป ได้รับบริจาคเลือดมาก่อน ถ้าสมมติว่าเกิดอาการนี้ก็ให้สังเกตตัวเองเนาะ ก็คืออย่างแรกก็คือจะเป็นไข้หนาวสั่น เจ็บหน้าอก หายใจลำบาก มีหัวใจเต้นเร็วด้วย ความดันตก แล้วก็สุดท้ายก็คืออาจจะไตวายเฉียบพลัน แล้วก็อาจจะเกิดการเสียชีวิตกันเกิดขึ้นได้นะคะ โอเค ต่อไป เรามาถึง อุ๊ย อันนี้เฉลยนะเนี่ย ลบก่อน ลบก่อน โอเค มันเป็น example เล็กๆ น้อยๆ จากพี่นะคะ ก็คือ example 1 นะคะ เป็น ABO นะคะ ก็คือโจทย์ก็คือผู้ที่มีหมู่เลือดต่อไปนี้เนี่ย สามารถรับบริจาคจากหมู่เลือดใดได้บ้าง หากรับได้ให้เติมเครื่องหมายบวก แต่ถ้าหากรับไม่ได้เนี่ย ให้เติมเครื่องหมายลบลงในตารางนั่นเองนะคะ โอเค พี่ให้เวลาสัก1นาทีแล้วกันเนาะ เพราะมันค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 13:51 น.ก็สัก 52 แล้วกันเนาะ โอเค เริ่มทำได้เลย เราฟังเพลงกันไหม ฟังเถอะ
ระดับแสนไกลก็ยังเจอเธอรัก
1 นาทีนะ
เธอคือพลังงานที่ฉันต้องการ เธอคือไฟนำทางในยามวิกาล
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะทุกคน พี่ว่าเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ แป๊บเดียวเท่านั้น เราจะจบแล้ว ตอนนี้เรามา ABO แล้ว ต่อไปเราเป็น RH ก็จะจบแล้ว
ฉันเป็นหนึ่งโลกมันนอนที่โบกโชยมา เขาไปสัมผัสผิวเธอยามเธออ่อนโรยรา ให้รู้ว่าฉันอยู่ข้างๆเธออย่ากังวลนะที่รักขอโทษบางครั้งที่ค่อนข้างเบลอ
โอเค ครบ1นาทีแล้ว อ่ะ เรามาต่อเรื่องของเราดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นมันจะยาวไปนะคะ จะทำให้ทุกคนแบบ ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่เนาะ ถ้ามันยาวไป โอเค เรามาเริ่มกันเลย เขาบอกว่าถ้าหากรับได้ให้เติมบวก แต่ถ้ารับไม่ได้ให้เติมลบใช่ไหม โอเค เราก็มาดูกันนะคะ เรามองจากอะไรนะ เรามองจากแอนติเจนกับแอนติบอดีใช่ไหม คือถ้ามันเหมือนกันก็คือ ไม่สามารถรับได้ แต่ถ้ามันต่างกันก็สามารถรับได้นั่นเอง โอเค กรุ๊ปเลือด A A ให้ A ได้ไหม แน่นอนว่าได้ค่ะ A ให้ B ได้ไหม A รับ B ได้ไหม A รับ B ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะแอนติเจนกับแอนติบอดีตรงกัน A รับของ AB ได้ไหม ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าแอนติบอดีของ AB ไม่มีใช่ไหม ก็ไม่ได้ ก็ใส่ลบ O ได้ไหม ได้ B รับ A ได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ ก็ต้องตอบว่าไม่ได้ เพราะว่าแอนติเจนกับแอนติบอดีมันตรงกันเนาะ B รับ B ได้ไหม ได้ AB ได้ไหม ไม่ได้ O ได้ไหม ได้ โอเค ต่อมาเนาะ AB เขารับได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเขา เรียกว่าอะไร เขารับได้หมดเลย แต่ว่าเขาให้ได้แค่ AB แค่คนเดียว ส่วน O เขา ให้ได้หมดเลยใช่ไหม แต่ว่าเขารับของใครไม่ได้เลยนอกจากตัวเองนะคะ นี่จำง่ายๆ เอาจริงๆทำ AB กับ O นี่แบบ switch กันก็ได้นะ เพราะว่ามันคล้ายๆกันเนาะ โอเค ต่อมานะคะ เป็นหมู่เลือดระบบ RH factor เนาะ RH factor เนี่ยเป็นแอนติเจนชนิดหนึ่งที่ค้นพบแอนติเจนนี้นะคะ ครั้งแรกในลิงวอกก็คือ Richard ใช่ไหม เป็นลิงวอกนะ นี่เห็นไหม น้องน่ารักนะทุกคน โอเค ก็ค่ะ เราก็จะดูนะคะว่า โอเค ต่อมาเนาะ เราก็จะดูว่าแอนติเจน RH เนี่ย จะมีแอนติเจนอะไรบ้างนะคะ อยู่ตรงนั้นเนาะ ในของเซลล์เม็ดเลือดของระบบ RH นะคะ RH positive นะคะ ก็คือ RH บวกเนาะ จะมีแอนติเจน RH อยู่บนผิวเม็ดเลือดแดง แต่ไม่มีแอนติบอดีอยู่ในพลาสมานะคะ ก็เปรียบอะไรดี เราจะเปรียบกับกรุ๊ปอะไรดี เขาบอกว่าเขามีแอนติเจน RH อยู่บนผิว แต่ไม่มีแอนติบอดีอย่างงี้ใช่ไหม จริงๆเปรียบเป็น AB ได้ไหม ก็คล้ายๆเนาะ เพราะว่า AB เขาไม่มีแอนติบอดี แต่เขามีแอนติเจน อันนี้เขามีอะไรนะ เขามีแอนติเจน แต่เขาไม่มีแอนติบอดี ก็ O เปลี่ยนเป็น O เลย จบ อ่ะ ต่อไป RH negative นะคะ ก็คือ RH ลบเนาะ เขาไม่มีแอนติเจน RH แต่แล้วก็ไม่มีแอนติบอดีในพลาสมาเลย คือเขาไม่มีอะไรเลย ถามว่าเปรียบกับใคร ก็คือเปรียบไม่ได้เพราะว่า RH ลบมันไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม ก็มาดูได้ตรงนี้เนาะ ตรงภาพนี้นะคะ เห็นไหม project positive ก็คือบวกใช่ไหม เขาบอกว่าเขาเนี่ย เขามีแอนติเจนแต่เขาไม่มีแอนติบอดีใช่ไหม ส่วน negative ก็คือลบ เขาไม่มีอะไรเลยอยู่บนเซลล์เม็ดเลือดเขาก็จะว่างๆ เปล่าๆ เปลือยกายไปนะคะ โอเค อ่ะ ต่อมา เขาเรียกว่าอันนี้คือโรค ไม่ใช่โรคสิเขามันคือ erythrocyte basophil stasis นะคะ ก็คือในการรับเลือดเนี่ย ผู้ที่มีเลือด RH นะ RH ลบก็คือ RH negative ใช่ไหม จะได้รับเลือด RH บวกเนี่ยได้แค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพราะว่า RH บวก จากเลือดผู้ที่ให้จะกระตุ้นให้ผู้รับเนี่ยสร้างแอนติบอดี RH ขึ้น เมื่อรับ RH บวกเป็นครั้งที่ 2 เลือดจะตกตะกอนทำให้ ครั้งที่ 2 เนี่ยก็คืออาจจะเกิดการ ตุยกันได้นะคะ เขาก็เลยให้บอกว่าเวลาแบบเราตั้งครรภ์หรือเราจะ มี plan จะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมให้ไปเช็คสุขภาพ ให้ไปตรวจเลือดนะว่าตัวเองคือเลือดอะไรตัวแบบตัวเองมี RH อะไรบวกหรือลบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือส่วนมากคนไทยอ่ะเขาจะมี RH บวกกัน มากก็คือ 99.7%เลย แต่ว่าในต่างชาติอ่ะเขาจะมี RH ลบเป็นส่วนมากเขาก็เลยต้องเหมือนต้องตรวจร่างกายแหละแต่จริงๆพี่ก็คิดว่าทุกคนก็ควรตรวจร่างกายกันก่อนที่จะมี plan อะไรแบบนี้อยู่แล้วถูกปะมันจะได้เป็นเขาเรียกว่าจะได้ปลอดภัยทั้งเราปลอดภัยทั้งลูกด้วยนะคะ โอเคงั้นเรามาขยายความตรงนี้กันก่อน เมื่อกี้เรา พูดว่าถ้าคนที่มี RH ลบได้รับ RH บวกใช่ไหม จะรับได้แค่เพียงครั้งเดียว เพราะว่าถ้าได้รับครั้งที่ 2 ก็คือรับไม่ได้ เขาก็จะเกิดการตกตะกอนของเลือดแล้วเขาก็อาจจะเสียชีวิตได้ถูกไหม โอเค เรามาดูกัน พี่มีภาพเป็นลูกในท้องเนาะ เกิดการตั้งครรภ์ในท้อง รูปแรกเลยก็คือลูกคนแรกเนี่ย ต้อง แม่เป็น RH บวก แม่เป็น RH บวกเนาะ ส่วนลูกเนี่ยเป็นแม่เป็น RH ลบ ส่วนลูกเป็น RH บวก โอเค นะคะ คือพอมันเป็นท้องคนแรกอะ่ะเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ใช่ไหมพอเรา คือถ้าสมมติว่า ลูกเป็นบวกแม่เป็นลบใช่ไหมคลอดลูกคนแรกเนี่ยเม็ดเลือดของลูกอ่ะจะมีแอนติเจนของ RH เข้าสู่เลือดของแม่เนี่ยทางแผลของช่องคลอด แม่ก็จะเกิดการสร้างแอนติบอดี RH ขึ้นก็ซึ่งตอนนี้เขายังไม่เป็นอะไรเนาะเพราะว่าเขายังสามารถรับได้ แต่ถ้าเกิดลูกคนที่สองขึ้นมา แต่ถ้าลูกเกิดกับคนที่สองขึ้นมาเนี่ย เขาเรียกว่าถ้าสมมติคลอดลูกออกมา หมู่เลือด RH บวกเนี่ยแอนติบอดีของแม่ ที่จะเป็นแอนติบอดีของแม่ที่เป็น RH เอ้ยไม่ใช่สิแอนติบอดี RH จากแม่จะผ่านเข้ารก จะผ่านรกเข้าสู่เลือดของลูก ทำให้เม็ดเลือดแดงของลูกเนี่ยแตก แล้วก็จะทำให้เกิดการเสียชีวิตขึ้นได้นะคะเราก็เลยเรียก เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ทฤษฎีสิเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า ปรากฏการณ์หรอ ได้อยู่เนาะปรากฏการณ์นี้ก็คือ erythroblastosis นะคะนั่นเอง เนาะ ก็ นั่นแหละ เรามาทวนอีกรอบไหมเมื่อกี้อาจจะพูดแบบไม่เข้าใจเนาะเอามาทวนอีกรอบ ก็คือ คนที่มี RH ลบ จะสามารถรับ RH บวกได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่า RH ลบเขาไม่มีทางแอนติเจนกับแอนติบอดีเลยในเซลล์เขามีไปแค่เป็นเซลล์เปล่าๆเซลล์หนึ่งแค่นั้นแต่ว่า แอนติเจนบวกเนี่ยเขามี แอนติเจนแต่เขาไม่มี แอนติบอดีใน RH บวกนะคะเดี๋ยวตัวสั่นโอเค ก็คือเขาสามารถ RH ลบสามารถรับ RH บวกได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดการได้รับครั้งที่2ขึ้นมา ก็ อาจจะเกิดการตกตะกอนของเลือดแล้วก็ทำให้ อย่างเช่นเด็กในท้องเสียชีวิตได้หรือว่าคุณแม่เสียชีวิตได้นั่นเองนะคะเนาะโอเค การให้และการรับเลือดของหมู่ RH เนี่ย บุคคลที่มีหมู่เลือด RH จะไม่มีการสร้างแอนติบอดีเกิดขึ้น เนาะก็คือนี่ไม่มี RH บวกนะไม่มีการสร้างแอนติบอดีแต่คนที่มีหมู่เลือด RH ลบ เมื่อได้รับหมู่เลือด RH บวก แอนติเจน RH จะกระตุ้นให้คนที่มีหมู่เลือด RH ลบ สร้างแอนติบอดี D ต่อแอนติเจน RH นั่นเอง ดังนั้นนะคะในการให้และรับเลือดจะต้องคำนึงถึงแอนติเจน RH ด้วยเนื่องจากการให้เลือดหมู่เลือด RH บวกในครั้งต่อไปแอนติบอดีในร่างกายของผู้รับจะทำปฏิกิริยากับแอนติเจน RH จากเลือดของผู้ให้ทำให้เกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้นั่นเองนะคะโอเค จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ2เรื่องเนาะก็คือหมู่ ABO และ RH factor นะคะแต่ก่อนที่เราจะจบเรามี example 2 ด้วยมี 1 ก็ต้องมี 2 ถูกปะ โอเคเรื่องนี้ง่ายมาก จากโจทย์นะคะ จากการตรวจหมู่เลือดโดยการหยดเลือดบนสไลด์ที่มีแอนติบอดี 3 ชนิด ได้แก่ A B และ D ดังภาพ จงอ่านผลหมู่เลือดตามลักษณะการตกตะกอนของเลือดที่ปรากฏว่าแต่ละคนมีหมู่เลือดใด เราคุยกันมาแล้วใช่ไหมว่า ถ้าสมมติแอนติเจนกับแอนติบอดีเนี่ยดันเหมือนกัน เขาจะเกิดการตกตะกอนขึ้นอ่ะเราก็มาดู D นี่คือ O นะคะทุกคนก็คือ ใช่ก็คือกรุ๊ป O เนาะโอเค ให้เวลาสัก1 นาทีแล้วกัน ง่ายๆ ชิวๆนะคะ ตอนนี้ 12:02 ก็ 03 เนาะโอเค เริ่ม
ขอบคุณที่เตือนเอา when I get too high ตอนไม่มีเธอฉันคงไม่สนใจใคร ปล่อยตัวเองเดินเข้าไปในความมืดมน ปล่อยตัวเองเดินเข้าไปที่กับแสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสงไกล ก็ยังเจอเจอ ฉันนั้นเธอเพียงคนเดียวท่ามกลางความมืดมิด ทุกครั้งที่โลกฉันดูมืดมนเธอเหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่ใช่ไฟประดับแสงไกล ก็ยังเจอเธอ เธอคือพลังงานที่ฉันต้องการ เธอคือไฟนำทางในยามวิกาล
โอเค หมดเวลาแล้วนะคะ เรามาเฉลยกันเลยดีกว่า พี่คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้เนาะ มันไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมทุกคน โห ถ้าเทียบกับอีกตั้ง2บทอะอันนั้นยากกว่าตั้งเยอะ ถูกไหม ถูก อ่ะ โอเค ช่องแรกตอบอะไรเอ่ย ช่องแรกตอบอะไร ตอบกรุ๊ปอะไร มันตกตะกอนที่ A นี่ แสดงว่าเขาเนี่ยต้องมีหมู่เลือด A แน่เลย ใช่ไหม อ่ะ ต่อไป เขาตกตะกอนที่แอนติเจน แอนติ A กับแอนติ D เอ๊ะทำไมตกอยู่สองอันนี้ล่ะ ใช่ไหม อันแรกเป็น A ลบนะทุกคน แสดงว่าเขาต้องเป็น A อะไร เขาต้องเป็น A บวก อ่ะ ต่อไปเขาตกที่ B แต่เขาไม่ตกตะกอนที่ A กับ D แสดงว่าเขาเป็น B แน่นอน แต่เขาคือ B ลบหรือ B บวกล่ะ แสดงว่าเขาคือ B อะไรทุกคน เขาคือ B ลบใช่ไหม อ่ะ เขาตกตะกอนหมดเลย แสดงว่าเขาคืออะไร เขาคือ AB เพราะเขา นั่นแหละ <laughs> โอเค ต่อไปข้อสุดท้าย เขาไม่ตกตะกอนอะไรเลยนะคะ เขาก็คือ O นั่นเอง โอเค จบแล้วตบมือ ก็อยากให้ทุกคนนะคะกลับไปทบทวนเนาะ ในแต่ละเรื่องที่เราได้เรียนกันมานะคะ เพราะว่าแต่ละเรื่องก็คือไม่ได้นานเลยใช่ไหม แล้วก็ทุกคนเนี่ยสอนสนุกมากแน่นอนนะคะ พี่รับประกันเนาะ โอเค ในเมื่อจบแล้วนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดเนาะ จะมีแบบฝึกหัดนะคะ บนแพลตฟอร์มของเราจะมีช่องแบบฝึกหัดอยู่ ก็อยากให้ทุกคนนะคะอยากให้น้องๆ เด็กๆทุกคนเนี่ยคลิกเข้าไปทำกันหน่อยนะคะ เพื่อทวนความรู้ของตนเองเนาะว่าที่ฉันฟังไปเนี่ย ฉันได้รับความรู้หรือเปล่า หรือว่าฉันฟังเปล่าๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อยากให้ทุกคนไปทำนะคะ ก็ถ้ามีอะไรเนี่ยก็อยากให้ทุกคนกลับมาย้อนฟังกันบ่อยๆเนาะ เพื่อที่จะเป็นความรู้นะคะ ติดไป แล้วก็ในอนาคตอาจจะได้ใช้ก็ได้ เพราะว่าสิ่งนี้มันคืออยู่ในร่างกายของตัวเองใช่ไหม การไหลเวียนของหัวใจอะไรอย่างนี้มันคือมันอยู่ในร่างกายของตัวเองหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเรามากๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ